บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมในหัวข้อเรื่อง นิสัยและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โรม บทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงสามนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณ ซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดให้ถ่อมสุขุม สมกับขนาดความเชื่อ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับ ในการตีความพระคัมภีร์ คำสำคัญมักจะเป็นคำนาม และคำกริยา เพราะคำเหล่านี้มักจะมีส่วนช่วยให้เข้าใจข้อความได้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงสาม อาจกล่าวได้ว่า คำว่าด้วยเหตุนี้ คือคำที่เป็นกุญแจสำคัญ คำคำนี้บ่งบอกว่า เรารู้ดีถึงสิ่งที่ตามมา ว่ามีพื้นฐานมาจากสิ่งที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านั้น ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ในประโยคนี้บอกเราว่าคำกำชับในทางปฏิบัติที่ตามมามีรากฐานมาจากพระคุณ และการอภัยอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ซึ่งได้มีการอธิบายไว้อย่างละเอียด ในบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อเราพิจารณาถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เทลงมาในชีวิต ผ่านของประทานแห่งการสละชีวิตของพระคริสต์บนกางเขน คำสั่งใดๆในพระคัมภีร์ก็ไม่ควรเป็นเรื่องที่น่าหนักใจ ในความเป็นจริงแล้วตามที่เปาโลกล่าวว่าการถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต เป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของเรา เราทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ทรงสำแดงแก่เราได้ว่าเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตของเราได้อย่างไร และจะแสดงลักษณะเหมือนอย่างพระคริสต์ได้อย่างไรนะครับ ทันตาภิบาล เธอถามฉันว่า คุณโตมาจากแถวนี้หรือเปล่าคะ เป็นเรื่องยากที่จะตอบคำถามแก่ทันตาภิบาลของฉันเพราะเครื่องมือทำความสะอาดฟันของฉันยังอยู่ในปาก เธออธิบายว่าในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมืองของเราเป็นเมืองแรกในโลก ที่ใส่ฟลูออไรด์ลงในน้ำดื่มสาธารณะด้วยความคิดที่จะป้องกันฟันผุ วิธีปฏิบัตินี้ไม่ต้องใช้อะไรมาก เพียงแค่ฟลูออไรด์ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิกรัม ต่อน้ำเปล่า หนึ่งลิตร ผลลัพธ์เชิงบวกนั้นเป็นที่ประจักษ์ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ฉัน ไม่เคยรู้เลย ฉันดื่มมันมาทั้งชีวิตแท้ๆ สิ่งที่เราบริโภคทุกวันอาจส่งผลกระทบต่อเราในระยะยาว ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องอาหาร และเครื่องดื่มเท่านั้น แต่รวมถึงความบันเทิง เพื่อน และข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ อัครทูตเปาโลเตือนว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ในขณะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำให้สาวกของพระเยซูเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาทั้งชีวิต นิสัยของเราอาจช่วยส่งเสริมหรือขัดขวางงานของพระองค์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปที่จะตระหนักถึงสิ่งที่เรากำลังบริโภค แต่เราสามารถทูลขอพระองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาและความรอบรู้ ให้สำแดงให้เราได้เห็น ปัญญาและความเข้าใจก็จะช่วยให้เรารู้และปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขณะที่เราพิจารณาตัวเองด้วยความถ่อมสุขุม สิ่งใดก็ตามที่พระองค์กำลังขอให้เราเพิ่มเข้ามา หรือกำจัดออกจากชีวิตประจำวันของเรานั้นคุ้มค่ากว่าราคาที่ต้องจ่าย สิ่งสารพัดล้วนมาจากพระองค์ โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงทราบดีที่สุด และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า มีนิสัยใดที่สำแดงถึงการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตคุณ และ มีนิสัยใดที่อาจกำลังขัดขวางการทำงานของพระองค์ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสัพพัญญู พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงทำงานภายในและผ่านชีวิต ของข้าพระองค์ อธิษฐาน กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่ออย่างทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้มาข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัยข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ให้รักเต็มล้น จากหัวใจ จนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์